สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ใครสั่ง brushless แบบนี้มาบ้างครับ
เป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านครับ
ต่อสายผิดนี่แผงวงจรนี้จะไหม้ทันทีเลยครับ แผง driver ข้างในนี้ครับ ชอบไหม้ครับ ถ้าต่อสายผิดครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ครับ จะมีสี่สายแบบนี้ครับ นี่ครับ มีสี่สายมาแบบนี้ครับ
ต่อกับไฟ ดี ซี ครับ ไม่ใช่ไฟบ้านครับ
ถ้าต่อผิดก็ บอร์ด driver ตัวนี้ครับ ไอ ซี ตัวนี้ครับไหม้เลยครับ เนี่ยตัวนี้ไหม้เลยครับ ใช้ไม่ได้เลยครับ
หาไหลไม่มีด้วยครับ
นี่ครับบวก
เป็นแดงลบเป็นดำครับ สากลทั่วโลกเลยครับ
อันนี้บวกนี่ลบครับ แดงเป็นบวกครับเนี่ยแดงเป็นบวกครับ ดำเป็นลบครับ สีเหลืองเป็นสาย common ครับ สีน้ำเงินนี่คือสายต่อเข้ากับพวกนี้ครับเนี่ยต่อเข้าสวิตช์ปิดเปิดเดิมๆแบบนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูวิธีต่อครับ ถ้าใครต่อผิด นี่ครับ ตัวนี้จะไหม้ครับ ไอ ซี ตัวนี้ไหม้ครับ ไหม้เร็วมากครับ
อะไหล่ก็หาไม่มีด้วยครับ
ถ้าต่อสายผิดครับ สั่งมาก็ก็จะให้ชุดนี่ครับ volume พวกนี้มาครับ แต่ผมจะไม่ใช้ตัวนี้ครับ แล้วให้นี่ครับ R ตัวนี้ครับ
ครบชุดแบบนี้ประมาณ สองร้อย กว่าบาทครับเพื่อนๆ
ห้า เค โอห์มครับ ก็ให้ R มาสามตัวแบบนี้ครับเพื่อน ตัวสายแบบนี้ครับ ทีนี้ผมจะไม่ใช้ตัวนี้เพราะถ้าใช้ต้องไปเจาะรูครับ ผมจะใช้เดิมๆ
ที่เราคุ้นเคยและใช้ทุกวันครับ
เนี่ยถอดมาจากตัวนู้นครับ ถอดมาจากเครื่องนู้นครับ ผมจะต่อเข้าสวิตช์ตัวนี้ครับเพื่อนเดิมๆของพัดลมเลยครับ วิธีต่อก็นี่ครับ R ที่เขาให้มาตัวนี้ครับ อาร์ ห้า เค โอห์มครับตัวนี้ครับ ต่อแบบนี้เลยครับเพื่อนมองเห็นไหมครับ นี่ครับ ต่อแบบนี้ครับ นี่นี่เกียร์สามครับนี่ครับ อันนี้สองอันนี้หนึ่งครับ อันนี้ศูนย์ครับ เป็นสาย common ครับ สีเหลืองจะเข้าตรงนี้ครับเพื่อน นี่ครับ R ก็จะเข้านี่ตัวหนึ่งใช้สามตัวครับครับต่อแบบนี้เลยเพื่อน สีดำนี่สีเป็นสายลบครับ สายดำก็จะพ่วงนี้ครับ สายสีแดงก็แยกออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ สายสีแดงนี่เข้าบวกครับเนี่ย สีดำนี่เข้าลบครับ ตามนี้เลยเพื่อน
ตามนี้เลยไม่ผิดแน่นอนครับ
นี่ครับ
ตามสีที่ผมต่อเลยครับ
เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ ง่ายๆครับ เปิดก็กดนี่ครับ หนึ่ง หมุนแล้วครับ เกียร์สอง ครับก็จะเร็วขึ้นครับ เบอร์สาม เร็วขึ้นครับเพื่อน ดำนี่เข้าลบนี่คือสายไฟครับแดงนี่เข้าบวกครับ สายไฟเข้าคือสองเส้นนี้ครับบวกลบนี่ครับ ตามนี้เลยครับเพื่อน นี่ครับ สีน้ำเงินต่อ ต่อเบอร์สามครับ มาผมจะลองใส่ใบดูครับว่าจะแรงหรือเปล่าเนี่ยครับ เสียบเข้ารูนี่พอดีเลยครับของฮาตาริครับ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าครับหิ้วไปใช้ข้างนอกไม่ต้องต่อไฟฟ้าครับใช้งานได้สะดวกเลยครับ ก็เช่นเคยครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับขอบคุณครับผม
ใบสิบหกนิ้วครับเพื่อนเนี่ย จะเปิดครับ ต่อสายเข้าแล้วครับเนี่ยสายไฟเข้านี่ครับ สายไฟสิบสองโวลต์ดูครับนี่ครับ ผมต่อเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ต่อตามนี้เลยเพื่อนตามสีนี่เลยครับ เหลือง ดำ น้ำเงินนี่ครับ น้ำเงินเกียร์สามครับ กดดูครับ หนึ่ง
เอาทำไมเป็นอย่างนี้ น่าจะเป็นที่อะแดปเตอร์ของผมครับเพื่อนๆได้จังหวะพังพอดีครับ
ต้องขออภัยครับเพื่อนๆตะกี้ผมใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ครับนี่ครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้ครับเพื่อน ไฟไม่พอครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีแล้วครับ เป็นแบตเตอรี่สว่านแบบนี้ครับนี่ครับ แบตเตอรี่สว่านไร้สายครับผมถอดฝาออกครับ อันนี้ผมจะต่อดำ ต่อนี้ครับเพื่อน ดำเข้าลบครับนี่ครับ ดำเข้าลบ แดงเข้าบวกนี่ครับ นี่ครับต่อบวกอย่าต่อผิดขั้วนะครับเพื่อน ครับเพื่อนๆผมได้ต่อสายเข้ากับแบตเตอรี่สว่านไร้สายตัวนี้ครับเพื่อน จะอยู่นี่ครับ ผมถอดฝาออกมาครับนี่ครับ ดำต่อลบครับแดงบวกครับนี่ครับ ตามนี้เลยครับเพื่อน สายสีน้ำเงินก็นี่ครับ เข้าเบอร์สามมาสายสีน้ำเงินตัวนี้ครับผ่าน อาร์ มานี่ครับสองตัวนี้ครับ สามตัวอีกนี่ก็ต่อสีดำครับสามตัว สีเหลืองก็ต่อเข้าสายคอมมอนครับนี่ครับสีเหลืองต่อเข้าเลขศูนย์ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูครับ หนึ่ง อ่าหมุนแล้วครับหนึ่ง เกียร์หนึ่งครับนี่ครับเกียร์หนึ่งครับ โอ้เกียร์หนึ่งแรงขนาดนี้ครับ ไปเกียร์สองครับเพื่อน โอ้แรงแรงแรงครับ เราค่อย speed ขึ้นครับ นี่ครับ แรงเหมือนกันครับ ใบสิบหกนิ้วครับอันนี้ ใบเกียร์สามครับ โอ้นิ้วเลยครับ speed ขึ้นเรื่อยๆครับ นี่ครับ แรงเหมือนกันครับเพื่อน ลองไปต่อดูครับ
ถ้าต่อตามที่ผมต่อมอเตอร์ใช้ได้แน่นอนไม่เสียแน่นอนครับ
เขาบอกว่าใช้ถึงใบเบอร์สิบแปดเลยครับ มอเตอร์พวกนี้ครับ เสียงเงียบมากครับ เดี๋ยวผมคลิปหน้าจะมาต่อ ไอ้แบบที่มีแปรงถ่านแบบนี้เพื่อนเนี่ยครับ แต่แบบ brushless มันจะกินไฟน้อยครับ ประหยัดไฟกว่าครับ เสียงเงียบมากครับ
ตอนนี้ฝนตกอย่างหนักเลยครับเพื่อนๆ
นี่เกียร์หนึ่งครับก็จะเบาลงครับ นี่ครับ ปิดครับ นี่ครับ
คลิปนี้คงได้สาระและแนวทางไปต่อใช้งานกันได้ครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ตามรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ คลิปนี้สวัสดีครับ